毒の壁よ。
โอ้ my god มันยิงเข้าหัวกู
จะร้องไห้เลย
ไม่เป็นไร
โดนเหมือนกูเลย
สองตู้
Yellow and main Yellow main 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 เอ้ย
ง่ายเกินง่ายเกินง่ายเกิน
เก่งกันเกินไปเปล่า
อุ้ยแค่นี้ธรรมดา
ไม่ต้องดีใจเขาหิวกูสองรอบ ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
งงงง
สวยค่ะ
อีกนิดเดียวจะโดนหัวมัน
กูเก่ง
นัดเดียวนัดเดียว นัดเดียวพอ เพื่อนตัวนี้ลบ149นัดเดียว มึงยิงไม่โดน นัดเดียวนัดเดียว
เดียวจริงด้วย
มันโดนไป50มันโดนไป40อีดอก กูยิงโดนมันไป40เพื่อน149อะไรอ่ะ
ฮะมันฮิวมันฮิวเจ็ตมันฮิวได้
กูเจ็บฟรี
แชมเบอร์เอ้ย
โหดูตัวเองไม่ต้องพูด
นัดเดียวนัดเดียวมึงดูดูดู
มึงยิงปืนทิ้งมึงยิงปืนทิ้ง มึงยิงอะไร อะไรหรออะไรหรอ
เตะชุบไป
ทุกผมครับอยู่ข้างล่างซ้ายล่าง
ไม่ skill ไม่ได้
ไม่เตะคุณชุบผมดีกว่าเตะชุบผม
ไม่
ไม่ชุบผมดีกว่าชุบผมดีกว่า
เตะคุณชุบผมได้
ไม่ชุบสักคน
ไม่ชุบผมไม่ใช่ โอ้ my god
ไป
เอาแผน
ไปเอาแผน โอ้โห
one tap one tap
เอาเลย
มึงอย่าบอกที่บอกกู เฮ้ยยิงหัวมันแล้วเมื่อกี้ยิงหัวมันแล้ว
ทู one more -40 top already ไอ้หลัง
กูยิงแล้ว
ดิงเกตดิงเกต
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เออแล้วพวกมึงก็เดินกันไม่หยุดอ่ะเล่นมุมยากอ่ะ
สู้
ยังมีฟ้าไปแล้ว โอ้ my god
ยิงหาลายตัว
ตัวเลย ไม่มี
เฮ้ย เกือบ
残り1名。最後の一人だ。
โอ้ยไอ้เหี้ย อยากมาตอน
เอาดิซามูไรกู โอ้ my god
ซามูไร
เพราะงี้แหละเขาถึงไม่เอากูไปโปรลีกกูมีดบ่อยเกินไป
มีดบ่อย
Let's go Bucky เฮ้ย
เออ
เฮ้ยกูสับหัวหนึ่งที
โดนแฟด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  โมชิไม่ใช่สวัสดีทุกคนครับเป็นไงบ้างครับกับคลิปที่ได้ดูไปคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับพอดีว่าเซียต้องดองคลิปไว้ส่วนหนึ่งเลยนะครับเพื่อจะไปทำในโปรเจกต์คลิปหนึ่งนะครับเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เซียคิดว่าจะกำลังจะทำในเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าเรื่องโปรเจกต์นี้จะขอยกไปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพูดหลังจากพูดเรื่องนี้เสร็จนะครับที่คลิปนี้ออกมาช้าหน่อยแล้วก็คลิปดูสั้นๆอย่างนี้ก็อย่างแรกเลยก็เป็นอย่างที่เซียได้พูดไปก็คือต้องดองคลิปครับกับอย่างที่2ก็คือเซียมีอาการบาดเจ็บที่แขนขวาเล็กน้อยนะครับก็ไม่เชิงว่าเล็กน้อยแหละก็พอประมาณอยู่นะครับพอดีว่าน่าจะเกิดจากที่คาดเดานะครับน่าจะเกิดจากการที่เล่นเกมมากเกินไปแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอบวกกับตอนทำคลิปไฮไลท์ตัวล่าสุดเซียสะบัดไปเยอะมากเยอะมากจนแบบ ตอนแรกๆก็มันไม่อะไรก็คิดว่าคงเป็นแบบ กล้ามเนื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเกร็งๆนิดนึงฮะแต่วัน 2-3 วันต่อมาก็เริ่มจะแบบปวดอะไรมากขึ้นก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับก็หลังจากนี้ก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มาทีนี้เรามาในส่วนเรื่องของโปรเจกต์ที่เซียได้พูดค้างไว้นะครับก็คือโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ในการทำคลิปยาวเลยนะครับ เป็นคลิป ที่เซียจะทำการรีเมคสคริปต์ remaster สคริปต์หนึ่งนะครับแต่ขอไม่บอกว่าเป็นคลิปอะไรนะครับขั้นต่ำความยาวของคลิปนี้นี่ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นประมาณ10นาทีถึง15นาทีเลยนะครับโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าต้องเป็นคลิปใหญ่แน่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับแน่นอนครับใช่พูดคนเดียวก็เป็นเนาะ เอาเป็นว่าก็ตอนระหว่างที่เซียทำคลิปนี้นะครับจะเป็นหลังจากลงคลิปนี้ไปทันทีเลยนะครับซึ่งมันจะทำให้เซียนี่ไม่มีเวลาไปตัดต่อคลิปอื่นนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่มีการลงคลิปในทั้ง Facebook ทั้ง TikTok หรือว่าตัว YouTube เองนะครับอาจจะเป็นการลงครั้งเดียวไปเลยอันนี้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับแต่อยากให้ทุกคนรอนะครับ จากการคาดเดาของเซียเซียน่าจะใช้เวลาตัดต่อถ้าเร็วที่สุดนะครับน่าจะเป็น15วันเลยนะครับ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าเซียขยันหน่อยแต่ไม่นานถ้าไม่นานเกินไปก็น่าจะ ประมาณช่วงประมาณกลางๆเมษายนนะครับจากการคาดเดานะครับถ้าเซียขยันหรือว่าไม่ขี้เกียจจนเกินไปก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่งเลยครับที่ คาดเดานะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่อยากบอกว่าไม่ใช่ว่าหนีไปพักผ่อนอะไรนะครับคือตัดอยู่นะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้ต้องใช้เวลาอย่างมากเลยนะครับสิ่งที่จะมาพูดในคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับอยากให้ทุกคนติดตามมาด้วยนะครับรอคลิปล่าสุดที่กำลังจะออกหลังจากคลิปนี้ด้วยนะครับถึงเวลามันจะนานหน่อยแต่เซียพยายามจะตั้งใจทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดสมกับการรอคอยเลยนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้หรือคลิปอื่นๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไซโยนาระบ๊ายบายครับ